สวัสดีค่ะคลินอภิทยาเคกนะคะ วันนี้ก็กลับมาในช่วง Student Clip นะคะวันนี้พาเพื่อนมาด้วยหนึ่งคนที่ทุกคนรอคอย
สวัสดีครับผมโรเล็กเจียยุทธเขาใบไม้นะครับ
วันนี้หนูมาร้องเพลงให้ฟังค่ะ รู้ไหมว่าเพลงชื่ออะไร
ใส่ว่าสิบอทีมกันฮะ
ใช่แล้วค่ะตัวเล็กก็
lip sync ฮะ
จะ lip sync
อาจจะเอาให้เหมือนฮะเอาให้เหมือนที่สุดฮะ
ไม่มีดนตรีเลยอะค่ะ ไม่มีดนตรีเลยอะค่ะ หักกันมาแต่โดนแล้วบ่มีวี่แววเปลี่ยนแปลงไป ตั้งแต่ทั้งมีแต่ขี้ไง แล้วจังใดคือมาเป็นลายต่างสิบสี่หั่งหรือสาวสี่หั่งที่จับมือกันยังบ่สั้นว่า หัวใจสวอยน้องบ่หัวซาบัดสิเว้าไปกันบ่ได้ ใส่ว่าสิบ่ทิมกัน ใส่ว่าสิมีกันและกัน ใส่ว่าสิฮักแพงกัน ใส่ว่าสิมีกันตลอดไป ใส่ว่าสิบ่ทิมกัน ใส่ว่าสิมีกันและกัน ใส่ว่าสิบ่แบ่งใจ ใส่ว่าสิมี แค่ เฮา
ครับเดี๋ยวคราวนี้ผมเป็นคนร้องมั่งครับเดี๋ยวคอดีจะเป็นคน lip sync นะครับซึ่งเพลงที่ผมร้องเนี่ยคือเพลงกวางเขาอยู่กลางเขาครับ กวางขาวอยู่กลางเขาไปกลางเขากวางขาวเดินมาเยอะลามาละยองแล้วขึ้นล่องหน่อยยองยะลายายกินน้ำลำไยน้ำลำไยไหลย้อยเลือดยากล้วยตานีไปหวีเหี่ยวเหลียวหวีเดียวหิวหวีเหี่ยวไปหิวหวีเหี่ยวมาเช้าฟาดผัดฟักเย็นฟาดฟักผัดผัดผักฟักขาวชามเขียวข้างขวาข้ามเช้าชามขวาคว่ำข้ามขวาข้ามชามขาวไก่หมูหมึกกุ้งอุ่นหุ่นต้มตุ๋นอุ่นหมูหมึกกุ้งบาเก๋าซูซ่าไปฉะเชิงเซามาเสาชิงช้ามาหายหมุนกินมันติดเหงือกกินเผือกติดฟันกินน้ำมันกินน้ำเผือกติดเหงือกติดฟัน ทหารแบกปืนบกปืน แบกปืนบกปูน พอผมลืมแล้ว
lip sync ยังเหนื่อยค่ะ สำหรับวันนี้คอดินกับโรเล็กก็ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะสำหรับช่วง Student Clips เดี๋ยวเจอคอดินอีกทีได้ที่ช่วง Internews นะคะ